เอออ๋อคือถือไม้มาก่อนก็ล่มเนาะ
ล่มล่มล่ม ตอนนี้พระไม่ขึ้นบน
ไม่ขึ้นเหรอ
พระพระอาวุโสท่านไม่ขึ้น
เหรอ
องค์องค์นำไม่ขึ้น
เหรอ
ไม่ขึ้นเพราะว่าไม่ไม่กล้าขึ้นหรือยังไงไม่รู้
บอก
ผมก็ไม่ได้นิมนต์
เอาจะจับไปนิมนต์อยู่ซื่อๆอยู่คนอื่นเบาๆหรอก
อืมก็ตามท่าน
เมื่อใดก็ได้เมื่อไหร่ เขาตั้งใจแล้ว นางฟ้านางเทวดา
<laughs>
อะไรนะผู้ชายว่าอะไรเทพบุตร
เทพบุตร
เออ
เทพธิดา
เออบอกให้แม่ว่าให้แม่หัวหน้านะวะ
เอาเวลา เวลานั่งก็นั่งท่าเทพธิดานั่งไปที่วัด
เอา วันนี้มาใหม่ อ๋อวันนี้หลวงพ่อมาใหม่เหรอ
มามาได้หลายวันแล้ว
จมูกไม่ปิดเลยจ้ะ
ผมเหรอ
ไม่หลวงพ่อเจ้าค่ะ
อ๋อ
ยุบจะเกิดได้โยมย่านได้
อ่า
จัตตาโรธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ วายจะเว้าเดี๋ยวนั้น
<laughs>
โยมย่านได้
เออ เอาองค์เล็กอ่ะองค์เล็กก็สึกแล้ว
เหรอ
เออ
โอ้เลยมีเอา
องค์องค์
เลยเอาเพื่อนมาแบบเนี้ย
วันวันนั้น
เหรอ
วันนั้นผมน่ะ
เหรอ
องค์เล็กท่านท่านมา
เหรอลา
อ่า มาลา
โอ้
บิณฑบาตท่านก็
ขอลา
ขอบคุณนะขอบคุณที่ได้ ให้ข้าวให้อาหาร
เมตตาให้ข้าวภัตตาหาร
อ่าเอาท่านพูดกันปุ๊บผมก็เลยสงสัยท่านจะสึกเหรอครับ
อ๋อ
<laughs> ท่านก็
อืม
เพื่อนละ
บอกท่านจะสึกแล้ว
โอ้
พอแล้วผมก็บอกแม่บ้านบอกว่าพระองค์เล็กสึกแล้วนะพรุ่งนี้เตรียมอาหาร
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
มาสองแบบนี้
อ่าปรากฏว่ามาสองตอนแรกผมว่าจะบอกท่านโสพลว่า
องค์เดียว
มาองค์เดียวนะผมผมบอกเลยยุ่งเลย
อ่า
ว้า
เพราะ วันรุ่งขึ้นมาสององค์ท่านท่านอาวุโสนี่มามาแทน
อืม
แต่ไม่เคยเห็นเนาะองค์นี้เนาะ
ถ้าไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
มาใหม่มั้งมา
เออเพิ่งเพิ่งมาสองวัน
แต่ก็มาได้สองอาทิตย์มั้งเนาะ
สาธุสาธุเหลือของฝากตามทีหลัง
อ่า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 สาธุโมทนาบุญนะครับโมทนาบุญโอ้ผม
โอ้ ค่ะค่ะ
เอา
ก็ได้บุญด้วยเนี่ย
คนเฒ่าไปเฮ็ดยังละส่วนกันไปเฮ็ดนั่นนี่แหละ
อืม
อืม
โอ้ยกำลัง อยากกินปลาแห้งเลยเพราะว่าสั่งประจำอะนะสั่ง
ฮะ
ไอ้ครูบ้านบางยางอะนะ
เหรอ
เออ <laughs> เราไม่ได้กินปลาแห้งแล้ว
ไม่อันอันทอดใหม่ๆแล้วก็ตำพริกแล้วก็กินตำมะขัว
นะ อืม นั่นละนั่นละยังว่าอยู่ว่าเดี๋ยวได้กิน
กินเล่นกินอะไรเออ
ปลาแห้งปลาอะไรไปอ่ะอร่อย
คุณเล่นเพื่อนมาเพื่อนเขาอยู่ที่สงครามบ่
อืม
บางทีก็ทำแซ่บแซ่บ
อืม ตีจะเค็มเหรอ
บางทีก็จืดไปแต่ไม่เค็ม
<laughs> เค็มเนาะ
เออ
ทอดใหม่ๆก็แซ่บอยู่เอามาให้หมอต้อยประจำ
นั่นน่ะคือ คือคน
แต่หมอต้อยไม่มีแค่วกิน
คน คนไทยเนี่ย มีข้อเสียอยู่อย่างคือทำอาหารเนี่ย ไม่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 ได้มีสูตร
อืม
เออเอาเนื้อใดก็ได้กะเอาเนาะ
ไม่มีสูตร เออก็ใช้กะเอาใส่บางวันก็อ่าพวกไป
อืม
เค็ม
<laughs> บางทีก็เค็มบางทีก็จืดเหรอ
บางวันก็ จืด
ชอบเหมือนกันเนาะพี่ก็ชอบผัดแห้ง
คือมันไม่สม่ำเสมอไง
บางครั้งนั่งคุยกันไป
ครับ
ๆบางทีไม่กินข้าวก็กินเล่นเคี้ยวกินเล่
นั่นแหละ
<laughs>
น
นั่นแหละ
เหมือนเหมือนการเหมือนการไอ้ทอผ้าเนี่ย
เสียม
ของเรา
แต่บ้านหนองทุ่มน่ะทำแซ่บแซ่บอยู่แต่น้อยน้อย
ของเราของเราไม่ได้มาตรฐานตรงที่ว่าไม่มีสูตรที่แน่นอน
ห้าสิบบาทนะนิดเดียว ห้าสิบบาทในนิดเดียวบ้านหนองทุ่มทำนะแซ่บอยู่แต่ว่ามันน้อยน้อยเออ
เหรอเหรอเหรอ
อันนี้ของเราเนี่ยถึงห้าสิบบาทเนี่ยเยอะ
อ้าว
เอาไปก่อนเดี๋ยว
เพราะ ถ้าเยอะไปก็ไม่ดีคนก็ถือ
เยอะไปก็ไม่ดีแล้ว
ไม่ไม่ไม่บอก
จ้าจ้า
สาธุสาธุโมทนา
พอพอมันถึงเข้าไลน์ไปต่างประเทศ
ฮะ
มันถึงเข้าไลน์ไปต่างประเทศ
เหรอ โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ยว่าไงไม่น่าโนดอยากอายเจ้าของเลย
เออ
เป็นแนวนั้น
เขาก็เห็นกันทั่วโลกแหล้ว
ฮะ โอ้ไปเห็นแล้วอยากอายพวกไงอีกแล้ว
เออ
นี่กับข้าวเช้ามีให้แล้วนะ
อืม โอ้ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
ข้าวเช้า แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อเอาตัวยอมใจ ข้าวเช้ามีแล้วไม่ต้องทำนะ
ครับ อ่า
สาว ลูกสาวจัดเต็มให้หัวหน้าเลย
อ่า สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ใส่บาตรแล้ว เอ่อใส่บาตรแล้วแล้วมีญาติธรรมมาใส่ด้วยชื่นอกชื่นใจได้บุญกันเป็นแถว
ครับข้าง
นะครับ นะครับข้างครับข้างวันนี้ก็ครบครบสามครอบครัวนะครับครบสามครอบครัว
ว่านั่นเลยครับข้างครับข้าง
เอ่อก็ ก็ได้บุญได้กุศลโมทนาบุญกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ
จ้าสาธุ
นี่โมทนาบุญไปทั่วโลกนะ
จ้า
วันนั้นเอ่อ
ขี่รถเลาะก็ได้แบบนี้
ครับวันนั้นเอ่อเด็กหลานที่อเมริกาเขาส่งมาบอกว่า อ่า
เหรอ ดีใจด้วย
มาทำ ก็เอ่อ คุณคุณลุงต้องทำอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้น
เหรอ
คือหมายความว่าบางทีแล้วถ่ายแล้ว
ลูกหลานได้เห็นด้วย
ถ่ายแล้วเขาก็ได้ดูอ่ะเขาก็ได้ดูได้เห็นเราว่า
โอ้ตายเห็นก้นใหญ่ทุกคน
เออ <laughs> ไม่มีปัญหาแล้วเขาเขาบอกก้นสวยเขาว่างั้น
น่าละอายเหลือเกิน แต่ยายคุณน่ะใส่ผ้าถุงมาทุกวันนะ
อ้าว ก็ก็ดีแล้วก็เป็นเป็น
ไม่มีไม่มีกางเกงนะ
มันมันเป็นมันเป็นเอ่อ
คนแก่
อ่าไม่ใช่คนแก่เป็นประเพณีของภูไทยเรา เวลาไปวัดจะใส่ผ้าถุงผ้าสิ้น ใช่ไหมภูไทยจะเป็นอย่างนั้น อ่าแต่ คนยุคใหม่นี่เขาไม่ค่อย
ไม่ค่อยใส่
อ่าเขาไม่ค่อยไม่ค่อยถือเท่าไหร่เด็กยุคใหม่เขานุ่งกางเกง
ก็ได้เพราะว่าหุ่นเขาสวยห
<laughs> คัรับ
วหน้าอันมีอันกับอีแตกอยู่สองสามอันนะครูตุนอยากเอาไปวางน้ำตกได้ไหม
ไหน
อันอีที่ทุบอันแตกๆนะนะ
โอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลย
เศษ เหรอ
เอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปธุระก่อนจะ
อ่าเอาไปเลยเอาไปเลย
ค่อยลอดลอดมาแล้วจะโยนออกไปนะ
อ๋อ
น้ำมันไหลลงไปหลด มันเป็นดินทรายมันเลยลึกลงลึกลงนะจะเอาไปให้มันตกลงอะนะ
อ๋อ อ๋อเอาไปเลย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 
แถวนั้นล่ะ
มีเยอะแยะเยอะแยะมันแตกเพราะว่าอะไร
เขาทุบอะไรนะ
รถ รถไอ้รถเข็นกากมันรถสิบล้อ
เหรอ
มันขึ้นไปเหยียบมันก็เลยแตก เรา
ดีแล้วพอดีน้ำมันไหลลงไปหลดเป็นร่องลึกเลยเลยว่าจะไป
ได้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 เอาไปเลยเอาไปเลย
เห็นเห็นพอดีก็เลยจะ
เอาไปเลยเยอะเยอะก็ได้ไม่ว่าอะไร
เหรอ
อ่าไม่ว่าอะไร
สาธุ
เอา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 เลยเอาเลย
สาธุ
เอ่อวันวันนี้ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อได้บุญทั่วหน้านะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะเข้าไป เอ่อ อุทิศส่วนกุศลหยาดน้ำให้ เอ่อ เอ่อเทวดาเทวบุตรทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองสถานที่นี้ แล้วก็ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคน นะครับ ก็ก็เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันเกิดมาแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ ก็วันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ ผมพยายามทำใจว่าผมไม่เคยตรงเวลาสักที เกินทุกทีนะครับ ก็วันนี้ ขอฝากช่อง <laughs> นึกชื่อช่องตัวเองไม่ได้ ขอฝากช่อง ค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin และช่อง ชวลาแม่กระต้อย ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เราจะได้พบกันเจอกันทุกวันทุกวันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้บุญโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ